สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูปลาหมึกผัดพริกเหลืองมาฝากทุกคนค่ะ ปลาหมึกผัดพริกเหลืองก็เป็นเมนูอาหารไทยรสชาติอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเตรียมสับหรือโขลกหรือปั่นพริกเหลืองกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสดเข้าด้วยกันค่ะ Rung Tips จะใช้วิธีการปั่นนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงในภาชนะ แล้วก็นำไปปั่นพอหยาบๆค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมในส่วนของปลาหมึกกันค่ะ ทำความสะอาดปลาหมึกนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดค่ะ นำปลาหมึกลงลวกในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ตักปลาหมึกออกพักไว้เตรียมนำไปผัดค่ะ การลวกปลาหมึกก่อนเนี่ยจะช่วยลดกลิ่นคาวของปลาหมึก แล้วก็ช่วยกำจัดน้ำออกจากตัวปลาหมึกด้วยนะคะ เวลาที่เรานำไปผัดเนี่ยน้ำจะได้ไม่เยอะจนเกินไปค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนก็นำพริกที่เราปั่นเตรียมไว้ใส่ลงกระทะผัดค่ะ ผัดพริกให้มีกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเหลือง ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกเหลืองหั่นชิ้นกับใบกระเพรานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ